Inno Health by TISCO.
ข่าวดีของผู้ป่วยมะเร็งก็คือ ตอนนี้สามารถเพิ่มโอกาสการรักษามะเร็งให้หายขาดได้มากขึ้น โดยใช้นวัตกรรมการแพทย์ฝีมือคนไทย ซึ่งก็คือยาแอนติบอดีต้านมะเร็ง หรือ Anti-PD-1 หนึ่งในสามแนวทางการรักษาด้วยภูมิคุ้มกันบำบัด ในวันนี้ InnoHealth จะพาทุกท่านไปอัปเดตความก้าวหน้าของการรักษาแบบการใช้ยาแอนติบอดี ซึ่งผลการทดลองพบว่ากลุ่มตัวอย่างตอบสนองยาอย่างดี ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับ
ปัจจุบันเนี่ยการใช้ภูมิคุ้มกันมารักษามะเร็งเป็นแนวทางที่เป็นที่ยอมรับทั่วโลกเลย จุดเด่นก็คือมันไม่ได้เป็นการไปเอายาฆ่ามะเร็ง แต่เป็นการทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาว หรือภูมิคุ้มกันของคนไข้เนี่ยมาฆ่ามะเร็ง เพราะฉะนั้นผลข้างเคียงก็จะน้อยกว่า อีกอันหนึ่งที่เป็นจุดเด่นก็คือการให้ยาพวกเคมีหรือการรักษาที่เป็นเฉพาะมุ่งเป้ามะเร็งมันก็พยายามหลบหนีได้เหมือนกัน แต่ว่าการใช้ภูมิคุ้มกันเนี่ยโอกาสที่มันจะไปครอบคลุมการหลบของมะเร็งต่างๆเนี่ยมันก็จะมีโอกาสมากกว่า ถ้าเรากระตุ้นได้สำเร็จมันก็จะคอยกดแล้วก็ยับยั้งมะเร็งไประยะยาวมากขึ้น มันจะต้องดูชนิดของมะเร็ง ดูระยะของมะเร็ง ดูสภาพของผู้ป่วย เช่นตัว T cell เทคโนโลยีตอนนี้มันจัดการเฉพาะมะเร็งเม็ดเลือดขาว ก็คือคนไข้ต้องเป็นมะเร็งชนิดนี้เท่านั้นถึงจะได้การรักษาแบบนี้ อย่างวัคซีนเนี่ยอยากจะให้ในคนไข้ที่ค่อนข้างจะยังเป็นไม่มาก เช่นเป็นมะเร็งที่ผ่าตัดเรียบร้อยแล้วก้อนมะเร็งหายไปแล้วแต่ว่ามันอาจจะกลับมาเป็นซ้ำหรือว่าถ้าเป็นมะเร็งเริ่มลุกลามแต่ยังไม่เยอะแล้วคนไข้ยังแข็งแรงอยู่ เพราะฉะนั้นการรักษาด้วยภูมิต้านทานเนี่ยมันมาเสริมแล้วมาใช้ร่วม ถ้าเรามีช้อยให้เลือกได้เยอะๆมันก็จะมีโอกาสที่จะเลือกสิ่งที่ตรงกับเขาได้มากที่สุด ภูมิต้านทานนี่พูดง่ายๆเหมือนทหารนะส่วนมะเร็งก็เหมือนกับข้าศึก ตัวข้าศึกนี่เองเนี่ยเวลาทหารมาเขาก็จะต้องมีการพรางตัวเพื่อหลบไม่ให้ทหารมาฆ่า พูดง่ายๆมะเร็งมันพยายามจะทำหน้าตาให้เหมือนกับคนปกติ เอาหน้ากากมาใส่อย่างเงี้ยทหารไม่เจอละอันนี้คือใช้แอนติบอดีเป็นตัวแก้ เรียกว่าฉีกหน้ากากหรือว่าทำให้การพรางตัวนี่มันมันหายไป อธิบายแบบวิทยาศาสตร์ตามหลักมันจะมีโปรตีนสองตัว โปรตีนของมะเร็งเนี่ยมันจะงอกมาตัวหนึ่งชื่อ พี ดี แอล วัน เมล็ดขาวเนี่ยมันจะมีโปรตีนชื่อ พี ดี วัน มันมาจับกันปุ๊บเนี่ยเม็ดเลือดขาวมันจะไม่ทำงานเลย เพราะฉะนั้นแอนติบอดีมันคือตัวที่มันมาวิ่งมาจับแยกคู่มันออกไป ยาที่เป็นแอนติบอดีกลุ่มพวกนี้อ่ะมันก็ต้องให้ต่อเนื่องเป็นระยะไป ครั้งหนึ่งตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สองแสน บาทต่อการให้หนึ่งครั้งก็คือประมาณ สองแสน บาททุกๆ สองถึงสาม สัปดาห์ก็ต้องให้ต่อเนื่องไปอย่างน้อยประมาณสองปีรวมแล้วก็หกล้านเจ็ดล้านได้ ยาแอนติบอดีนี่มันใช้เวลามากกว่า สอง โครงการแรก เพราะว่ามันเป็นกระบวนการพัฒนายาเหมือนกับปกติเลย เพราะฉะนั้นมันต้องมีขั้นตอนในการผลิตตอนนี้อยู่ในขั้นทดสอบในลิงใกล้ที่จะเข้าไปสู่มนุษย์ เรากำลังยื่นโครงการวิจัยในมนุษย์เนี่ยให้กับกรรมการจริยธรรมที่คณะแพทย์จุฬาหลังจากการปรับแก้ไขผ่านแล้วเนี่ยเราจะสั่งผลิตยาแอนติบอดี batch แรกที่ผลิตแบบ จี เอ็ม พี เพื่อใช้ในมนุษย์เนี่ยซึ่งขั้นตอนการผลิตเราจะใช้เวลาประมาณเกือบเกือบปี เพราะฉะนั้นผมว่าตอนนี้ถ้าดูตามไทม์ไลน์อาจจะเป็นครึ่งหลังของปีหน้าถ้าไม่มีอะไรติดขัดเราน่าจะเริ่มการทดสอบในมนุษย์ได้ที่โรงพยาบาลจุฬา ถ้าเราสามารถทำสำเร็จเนี่ยคนไข้ก็จะเข้าถึงได้ในราคาที่น่าจะถูกกว่า เราก็ต้องหาเอกชนที่เขาพยายามจะทำให้ราคาในประเทศเนี่ยเขาคนเข้าถึงได้ ช่วงแรกๆมันก็อาจจะแพงแต่พอสักพักหนึ่งทุกอันมันจะค่อยๆถูกลงถูกลง เราก็จะไม่ต้องรอซื้อของเขาอย่างเดียวทำให้ประชาชนมีโอกาสเข้าถึงนวัตกรรมใหม่ที่ราคาสูงทำให้ประเทศมีศักยภาพในแง่ของเทคโนโลยี ถ้าเกิดเราผลิตออกมาเป็น individualized เฉพาะบุคคลตรงนี้ร่วมกับ medical service ที่ดีมากๆเนี่ย combination ตรงนี้ผมว่านี้จะทำให้ประเทศไทยขึ้นมาเป็นเบอร์ top ของโลกได้เลย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีการเปิดช่องทางให้กับผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยบริจาคเข้ามาในโครงการ เราก็จะมีตัว คิว อาร์ code เรามีโครงการภูมิคุ้มกันบำบัดมะเร็งของคณะแพทย์จุฬาซึ่งก็ไม่ใช่แค่โครงการนี้ จุฬาลงกรณ์ก็ยังมีอีกหลายโครงการที่จะช่วยทำประโยชน์ให้กับสังคมนะฮะ
Inno Health by TISCO.